ขับรถช้าๆในชั่วโมงเร่งด่วน บีบแตรและชู3นิ้ว หรือจอดรถขวางปิดถนนสายหลัก เปิดฝากระโปรงเอาไว้เหมือนรถเสีย กลายเป็นกลยุทธ์การประท้วงที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสัปดาห์นี้ ตลอด2สัปดาห์ของการประท้วงต่อต้านรัฐประหาร ยิ่งชี้ให้เห็นถึงความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมมากขึ้น แต่ความเคลื่อนไหวของมวลชนทำให้เกิดคำถามว่าการลุกฮือในเมียนมาจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ จอสวาโมบรรณาธิการข่าวภาคภาษาอังกฤษเว็บไซต์อิรวดี และอดีตผู้ร่วมประท้วงปี 1988 เขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้เขียนตั้งข้อสังเกตว่าสุดท้ายกองทัพมักเป็นฝ่ายชนะเสมอจากการใช้ความรุนแรงปราบปรามมวลชน แต่คงต้องยอมรับว่าจังหวะและชั้นเชิงในการประท้วงปีนี้แตกต่างไปจากปี 1988 อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะการแสดงอารยะขัดขืน หยุดงาน ไม่กิน ไม่ใช้สินค้าและบริการที่เชื่อมโยงกับธุรกิจของกองทัพ รวมทั้งบทบาทของสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter ที่กลายเป็นช่องทางการสื่อสารหลักของกลุ่มผู้ประท้วง ด้านเจ้าหน้าที่รัฐจำนวนไม่น้อยยังเดินหน้าเข้าร่วมการประท้วง แม้ว่ารัฐบาลทหารจะควบคุมตัวและยัดข้อหาต่างๆ จนพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาต้องออกโรงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐกลับไปทำงานตามปกติ ท่าทีจากผู้นำกองทัพชี้ให้เห็นว่าการแสดงอารยะขัดขืนกำลังส่งผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาล ขณะที่มินซินนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในปี 1988 ที่ต้องลี้ภัยออกจากเมียนมานานกว่า 20 ปี วิพากษ์วิจารณ์การประท้วงอย่างไม่อ้อมค้อมในหนังสือพิมพ์ The New York Times เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้เขียนมองว่าการประท้วงถูกขับเคลื่อนด้วยความไม่พอใจ แต่ยังขาดเป้าหมายทางการเมืองที่ชัดเจน เนื่องจากแรงกดดันจากสาธารณชนเพียงอย่างเดียวไม่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองได้อย่างแท้จริง
ဒီမိုကရေစီ စနစ်မှာ ရွေးကောက်ပွဲဖြည့် ရှင်းဆောင်ရွက် နိုင် ခဲ့တဲ့အတွက် နဲ့ 2015ခုနှစ် ရွေးကောက်ပွဲတို့ မှာ
ขณะที่ฝ่ายกองทัพฉวยโอกาสใช้ช่องโหว่ของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD
မဲပေးခဲ့ ကြတာက နိုင်ငံရေး သည် တည်ငြိမ်မှု ရမှာ ဖြစ်ပါကြောင်း။
สร้างฐานอำนาจให้แข็งแกร่งมากขึ้น โดยช่องโหว่สำคัญที่สุดของพรรค NLD คือความล้มเหลวในการแก้ปัญหาความขัดแย้งของกลุ่มชาติพันธุ์และความลำพองใจว่าครองเสียงข้างมากในรัฐสภา ประเด็นนี้ยิ่งทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยของเมียนมาขาดความเป็นเอกภาพมากขึ้น ความเคลื่อนไหวของมวลชนในการต่อต้านการก่อรัฐประหารของกองทัพเมียนมาในครั้งนี้จะซ้ำรอยการประท้วงเมื่อ 33 ปีที่แล้วหรือไม่ เป็นสิ่งที่เรายังต้องจับตามองกันต่อไป พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน